สั้นๆนะครับ และก็มีเอกสารประกอบการแถลงข่าวนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นเลยนะครับ เรียนท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณปี 2569 นะครับ วันนี้ขออนุญาตมานำเรียนท่านสื่อมวลชน ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ ถึงแผนในการดำเนินการ พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ท่านที่เคารพครับวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ครั้งที่ 33/2568 วันนี้วันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 เริ่มประชุมเวลา 13 นาฬิกาและจะเลิกประชุมเวลาประมาณ 21 นาฬิกาครับ ทั้งนี้คณะกรรมาธิการครับ ได้พิจารณางบประมาณมาแล้วเป็นเวลา 31 วัน พิจารณามาแล้วนะ 31 วันรวม 258 ชั่วโมง คิดเป็นร้อยละร้อย โดยมีหน่วยงานที่ผ่านการพิจารณาแล้ว 2,978 หน่วยงาน งบกลาง 12 รายการ กองทุน 35 กองทุนได้แก่ มาตรา 7 สำนักนายกรัฐมนตรี มาตรา 8 กระทรวงกลาโหม มาตรา 9 กระทรวงการคลัง มาตรา 10 กระทรวงการต่างประเทศ มาตรา 11 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มาตรา 12 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มาตรา 13 กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มาตรา 14 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาตรา 15 กระทรวงคมนาคม มาตรา 16 กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มาตรา 17 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาตรา 18 กระทรวงพลังงาน มาตรา 19 กระทรวงพาณิชย์ มาตรา 20 กระทรวงมหาดไทย มาตรา 21 กระทรวงยุติธรรม มาตรา 22 กระทรวงแรงงาน มาตรา 23 กระทรวงวัฒนธรรม มาตรา 24 กระทรวงศึกษาธิการ มาตรา 25 กระทรวงสาธารณสุข มาตรา 26 กระทรวงอุตสาหกรรม มาตรา 27 ส่วนราชการไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวงและหน่วยงานภายใต้การควบคุมดูแลของนายกรัฐมนตรี มาตรา 28 จังหวัดและกลุ่มจังหวัด มาตรา 29 รัฐวิสาหกิจ มาตรา 30 หน่วยงานของรัฐสภา มาตรา 31 หน่วยงานของศาล มาตรา 32 หน่วยงานขององค์กรอิสระและองค์กรอัยการ มาตรา 33 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาตรา 34 หน่วยงานอื่นของรัฐ สภากาชาดไทย มาตรา 36 ส่วนราชการในพระองค์ มาตรา 37 แผนงานบูรณาการอันประกอบด้วย 1 แผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ 2 แผนงานบูรณาการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก 3 แผนงานบูรณาการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ 4 แผนงานบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัย 5 แผนงานบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 6 แผนงานบูรณาการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด 7 แผนงานบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต 8 แผนงานบูรณาการด้านรัฐบาลดิจิทัล 9 แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว มาตรา 38 แผนงานบุคลากรภาครัฐ มาตรา 39 ทุนหมุนเวียน มาตรา 40 แผนงานบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ มาตรา 41 แผนงานรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง แผนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 69 นะครับ วันนี้เดินทางมาถึงวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการ ซึ่งจะมารายงานผลการพิจารณา มีรายการพิจารณาปรับลดพิจารณารายการอุทธรณ์นะครับ จะเป็นกรอบการพิจารณาอังคาร 29 และพุธที่ 30 นะครับ ส่วนวันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคม 2568 พิจารณารายการเพิ่มและเปลี่ยนแปลงงบประมาณครับ วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม พิจารณาข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ และนัดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอคำแปรยติ วันอังคารที่ 5 สิงหาคม พิจารณารัฐวิสาหกิจไม่รับงบประมาณ วันพุธที่ 6 สิงหาคม ตรวจรายงานของคณะกรรมาธิการ วันพุธที่ 13 ถึงวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2569 วาระ 2 และก็วาระ 3 นะครับ ประมาณจะเข้าวาระ 2 3 พุธที่ 13 ครับ ถึงศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ของการประชุมวันนี้ครับ อังคาร 29 กรกฎาคม คณะ อนุกรรมาธิการจะรายงานผลการพิจารณา ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ประกอบด้วย คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 พิจารณารายการอุทธรณ์ ซึ่งรายการอุทธรณ์เรียงตามลำดับดังต่อไปนี้ครับ 1. คณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ICT และทุนหมุนเวียน 2. คณะอนุกรรมาธิการท้องถิ่นเทศบาล เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล และเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และ 3. คณะอนุกรรมาธิการที่ดินปลูกสร้างนะครับ นี่ก็จะเป็นระเบียบวาระการประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2569 สภาผู้แทนราษฎรครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับหากมีความคืบหน้าครับทางกรรมาธิการจะได้นำเรียนแล้วก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนที่เคารพต่อไปครับขอบคุณครับ นี่ครับวันนี้กำลังจะเข้ามารายงานในกรรมาธิการครับผมครับ ครับจะ เริ่มวันนี้ครับเริ่มวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ